เห็นหน้ากูไม่ทันเดี๋ยวฉอดมองกันเมื่อยแล้วนะขี้หรือวะมึงไปขี้เหรอเนี่ยมีนั่งขี้มีงขี้มีงีูเฮ้ยอะไรวะปลามาใหม่อ่ะ น้องไปท่อไปชาตาถามว่าถามว่าถูกไหมแต่ไม่ได้พี่ตาลับไปตัวลับบแลงนะพี่ตาหน่ะลงอย่างฟิวมีคลื่นไม่ข้นะพี่ตาขันลงเหมือนคนตกตึกอ่ะหายไแบงจับไม่เฉยจับไม่เฉยไม่ต้องใช้เหยียบหรอกเหยียบมีแต่ร่วงไปไม่ไกลให้มึงจับเฉยจับบนมึงจับบนมึงอุ้มมึงไปเลย